ครับสวัสดีครับวันนี้มาชมฝีมือแหนมฮ่องเต้นะครับ
น้ำมันนิดนึงนะครับ กระเทียมนะครับ ผัดให้หอมนะครับ เริ่มหอมหรือยังครับ เริ่มหอมแล้วนะครับใส่แหนมครับ
นี่ผมอยากให้ YouTube มีกลิ่นมากเลยนะครับนี่ถ้า YouTube มีกลิ่นนะผมอยากให้ทุกคนได้ดมกลิ่นนี้มากเลย โอ้ย มันเป็นกลิ่นที่หอมมากๆซึ่งถ้า YouTube มีกลิ่น มันจะดีมากๆ
วันนี้เราจะใช้แหนมทั้งหมดกี่ชิ้นคะ
3 ชิ้นครับเพราะว่าวัยรุ่นเรียกร้องมาแค่คนเดียว
คนเดียว3ชิ้นนะคะ
ไปแล้วครับ นี่ครับวัยรุ่นของจริง
คนนี้เหรอคะที่อยากกิน
แม่นครับ
โอเค พ่อก็เลยต้อง
โชว์ฝีมือครับ
โอเค
โอ้โห ฝีมือการสับแหนมไม่ธรรมดานะครับผม
เร่งเลยมันจะไหม้ครับ
เดี๋ยวเราผัดผัดไปน้ำมันมันจะออกเหรอคะ
ใช่ครับเพราะในแหนมมีน้ำมันเยอะมากเลย แหนมก็ต้องเลือกใช้แหนมที่ผสมเนื้อขาวนะครับ
เชฟชำนาญเรื่องแหนม เชฟไม่คิดจะทำแหนมบ้างเหรอคะ เชฟอย่าคิดนานสิคะ
เชฟได้แฟนเป็นแหนมแล้วไงครับ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้ต้องผัดให้ แหนม หอมๆนิดนึง
ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรง
เงียบยังครับ
แรงไม่ได้ครับ
ร้องเพลงสิครับ
มันจะไหม้ครับ
ผัดเข้าไป ผัดแหนมในกระทะ ใบนั้น ว้าว
เริ่มชี่ช่าแล้วค่ะ
ครับสังเกตน้ำมันออกนะครับ น้ำมันออกทีนี้
โอ้ น้ำมันเริ่มออกแล้วค่ะ
ไปนิดนึง
น้ำมันออกก็วิ่งสิครับกระเด็นเดียว
ไข่มือเดียว
โอ้โหย ยอด
เชฟไม่กลัวไข่เน่าหรอคะ
ก็เราก็ต้องลุ้นกันแหละครับ
โอ้โห ไข่เชฟดิ้นตุริงตุริงตุริงเลยค่ะ
ไข่ยังไม่ตายครับ
ยังไม่ปรุงแล้วนะครับไข่อ่ะ สาเหตุที่เรายังไม่ปรุงก่อนเพราะว่าแหนมมีความเค็มอยู่แล้วครับ
เชฟพูดได้มีสาระมากเลยนะ
เชฟดูเหมือนคนมีสาระนะคะ แต่จริงๆแล้ว
ใช่ครับ เชฟเป็นคนมีสาระ เชฟไม่ได้เป็นคนไร้สาระนะครับเชฟเป็นคนมีสาระ
แต่เดี๋ยวเราก็ต้องใส่น้ำปลาเพื่อกลิ่นหอมของน้ำปลานิดนึงครับ น้ำปลาเวลาโดนไฟมันจะมีกลิ่นหอมครับเจอความร้อน เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับ เริ่มปรุงแล้วนะครับ ใส่น้ำปลาเพื่อมันมีกลิ่นหอมนะครับ
ใส่นิดเดียวนะคะ จืดเดียวค่ะ
โอ้ยอันนี้ผิดสูตรนี่ครับ
<laughs> อันนั้นมันน้ำมันงาค่ะ
ก็
นี่มันหอย
ซอสหอยนางรมครับ
ใส่น้ำมันหอยนะคะ
น้ำตาล2ช้อนนะครับ
ครับผม
เป็น2ช้อนนี้นะคะ
2ช้อนนะครับเศษ2ส่วน 2
2 ช้อนชาค่ะ
ขาดไม่ได้ครับผงนัวครับ
ผงนัวนิดนึงนะคะ
ผงนัวนิดนึงนะครับแต่
โอ้โห เ
ผงนัวนิดนึงนะครับเชฟใส่ในตะหลิวนะครับผมแต่ตะหลิวเป็นรูนะ
ชฟพลั้งมือ
ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะฮะว่าผงนัวนิดนึงของเชฟเนี่ยจะนิดนึงจริงหรือเปล่า แต่รู้สึกผมเหมือนว่าเมื่อกี้แหนมจะเต็มกระทะเลยนะฮะ แต่ทำไมตอนนี้
แหนมผด
ทีนี้ครับเร่งไฟนะครับ เราจะขึ้นแล้วครับเราจะขึ้นแล้ว
ไปนะครับ
เร่งไฟ
เดี๋ยวตบท้ายแล้วก็ขึ้นเลย โอเคนะครับ
ผู้จะมีบริการมั้ง
ท้ายสุด สุดท้ายรายการนะครับ
สุดท้ายเราใส่อะไรลงไปบ้างคะเชฟ
มะเขือเทศหอมใหญ่ต้นหอมนะครับ
มีมะเขือเทศหอมใหญ่นะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็ผัดรวมๆกัน
ที่สำคัญนะครับ ต้นหอมต้องไม่ใส่สีนะครับ
อันนี้เป็นต้นหอมที่เราปลูกเองนะคะ อาจจะมีกลิ่นอะไรคะ กลิ่นอะไรคะเชฟ
ฉี่ลูกครับ
<laughs> อาจจะมีกลิ่นฉี่ลูกนิดนึงนะคะ แต่อร่อยค่ะ รับรองปลอดสารเคมีค่ะ ล้อเล่นนะคะ
โอเคครับ ผักลงแล้วก็ใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องนานครับ เพราะเดี๋ยวมันจะเหี่ยวครับผัก
ที่หมักมันจะโดนคำเตือนคำเตือน
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูอะไรคะ
แหนมฮ่องเต้ครับ
แหนมฮ่องเต้นะคะ
มาข้าวไปดีอะไร
แหนมผัดฮ่องเต้ค่ะ
โอ้ไม่รัก
เชฟว่ามื้อนี้มันจะอร่อยไหมคะเชฟ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
เชฟบอกว่าแน่นอนนะคะ ต้องให้คนชิมก่อนค่ะ
แหนมหอมใหญ่
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยมากครับ
เชฟเป็นไงคะ
รสชาติกลมกล่อม
ฝีมือ
อุ่นเออ
อุ่นอ้อนเอ้ยอ๋อ อ้ำ
โอนมากๆเลย
อ่อนด้วย โอเค เดี๋ยวแม่ก็จะกินด้วยนะคะ
ไม่กินครับ
สำหรับวันนี้ครัวพะยูนก็ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับเชฟที่หน้าตาอย่างนี้นะคะ
อุ่นเออ
คนไม่มีหู <laughs> บ๊ายบาย